น้องมิมิสวดคาถาผิดบทจนทำให้เกิดเรื่องไม่คาดคิดมีคนตามมาหาถึงบ้านเหตุเกิดจากอยู่ดีๆมิมิก็ท่องคาถาแปลกๆก่อนนอนขณะที่ยังท่องไม่ทันจะจบอยู่ดีๆไมค์ก็ดับมิมิตกใจคิดว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่นอนก็เลยยกมือขอโทษและนั่นไงคืนนั้นน้องมิมินอนไม่หลับทั้งคืนเช้ามืดฟ้ายังไม่ทันสว่างดีมิมิก็รีบลุกขึ้นออกจากที่นอนมาม่าถามว่าจะรีบลุกไปไหนมิมิบอกว่านอนต่อไม่ได้จะมีคนมาหามิมิเล่าให้ฟังว่าตอนนอนมีผู้หญิงสองคนมาบอกว่าจะมาหามิมิคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นเด็กมาฟังแล้วขนลุกเลยส่วนมิมิก็รีบไปค้นหาตำรามิมิเปิดหาตำราอาหารแล้วก็รีบชวนป๊าป๊าไปที่ตลาดมิมิบอกว่าถ้ามีคนจะมาหาเราก็ควรจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีมิมิสั่งให้มาม่าซื้อของกินมาเพียบเลยแม้ป๊าป๊ามาม่าจะกลัวขนหัวลุกแต่ก็ต้องขอกอดน้องมิมิก่อนว่าเป็นเด็กจิตใจดีมากๆจัดแจงเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมโต๊ะหลังจากนอนกลางวันเสร็จน้องมิมิก็มาเดินเล่นอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ดีๆอ้าวเฮ้ยมิมิหายไปไหนอะเสียงคนพูดอยู่หลังประตูป๊าป๊าถึงกับช็อกเลยไม่คิดเลยว่าเรื่องที่มิมิฝันจะเป็นจริงนั่นไงมีผู้หญิงสองคนมาหามิมิจริงๆคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นเด็กตามที่มิมิบอกเป๊ะและในฐานะเจ้าบ้านที่ดีมิมิก็ต้อนรับอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับมื้ออาหารที่อร่อยจนแทบลืมไม่ลงแล้วน้องมิมิเขาเซนส์ดีฝันแม่นสุดๆ
เหตุ มิ และ ตอน มิ คน มา มิ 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 ไม่ จัด ได้ยิน ไม่ คน และ บอก